สวัสดีค่ะ วันนี้แม่มา นี่เปิดถุงเซเว่นญี่ปุ่นกันนะคะ ตอนนี้แม่อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะ มาดูกันว่าแม่ คือแม่ไปร้านเซเว่นมา
อูใหญ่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 
สวัสดียังคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ
สวัสดีค่ะจะมาสวัสดีเป็นจุกจะไม่ละค่ะ
เอาใหม่พูดดีๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะใครจะมาเปิดชุมเชเว่นกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้จะมาเปิดชุมเซเว่นกัน
เออเออ อ่า มา มาดูกัน คือเราไปเซเว่นมา แล้วของในนั้นน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย น่ากินหมดเลยอะ ก็เลยก่อนรับประทานนะคะ จะมาเปิดให้ดูว่าเราเอาอะไรมากันบ้าง
อะไร
อันนี้ <gasps> อันนี้เป็นอันแรกที่แม่หยิบ โอ้มันน่ากินมากเลย จะทำเบาๆดูเลย
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะอ่ะอ่ะให้พี่ๆดู
เลี้ยวโตเลี้ยวโตเลี้ยวโต
ไม่ได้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 เดี๋ยวมันพังแล้วจะหลุดแล้วเนี่ย อืม อ่ะ อันนี้นะคะ เป็นอันแรกที่แม่หยิบเลย มันดูนุ่มมาก แล้วก็ครีมเยอะมาก เดี๋ยวจะทานนะ
หลักเดียวนะ
โอเคค่ะ
ไม่
อันนี้
อะไรที่จะทำกิน
อันนี้เป็นอะไร โลลิปป๊อป เป็นอมยิ้มของเฌอแตมแต่มันเป็นรุ่นฮาโลวีนน่ะ
อ๋อ
แม่ว่าเขาเขามาลดราคา
มันเป็นรสราคา
เข้ากับเสื้อเฌอแตมเลย เสื้อเฌอแตมก็ฮาโลวีนไป
ในดีซื้อเสื้อฮาโลวีนเหรอคะ
อ่าหันให้พ่อดู
ไม่ค่ะ
อืม
อืม
และ
แล้วก็อันนี้เป็นชีส เฌอแตมอยากกินชีสนะคะ
แต่มันไม่อร่อย
อ๋อไม่ชอบใช่ไหม ดีละ จะได้ไม่ซื้ออีก อันนี้ของคุณพ่อ ถั่วแระ มีถั่วแระญี่ปุ่นในเซเว่นด้วย
แพ็กเกจสวยดีซื้อมา
อืม นี่ก็ของคุณพ่อค่ะ น่าจะเป็นมาม่าสักอย่าง
จะจะทำให้มันเป็นกระบอก
นี่เราเข้ากันตอนหิวนะคะ เน้นที่ของกิน นี่ก็ของคุณพ่อค่ะ อันนี้น่าจะเป็นยากิโซบะแห้ง อันนี้เฌอแตมน่าจะทานได้ด้วยได้เหรอลูก
นี่
อืม
นี่เห็นไหมกระบอกเห็นไหมกระบอ
อ่าเห็นแล้วค่ะ
ก
ต่อไป <laughs> นี่ก็ของเฌอแตม เป็นมาม่าเด็กอ่ะ มีรูปหมูไม่รู้จะเป็นยังไง
โอ้ นี่ไง
น่ารัก ซื้ออันนี้มาสองอัน มีอะไรอีก อันนี้ของแม่ แซนด์วิช น่าทานมากเลย
นี่ของเฌอแตม
ค่ะ ป๊อกกี้ อันนี้ที่บ้านเราก็มีเนาะ เอามาเผื่อ
อ้าว
เผื่อเฌอแตมจะหิวจุกจิก อ่า อันนี้แอบเปิดถุงของน้าแป้มนะคะ
นี่แกะแบบไหนอ่ะนี่แกะแบบไหน
อ่ะ เดี๋ยวแกะให้
มันเป็นเหมือนเราได้ปอบตัง
แล้วเดี๋ยวจะกินปะเนี่ย ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อืม
แอบดูนะแป้งเอาอะไรมาทาน น่าทานอ่ะ สาหร่ายชุบแป้งทอด
อืมอร่อยมาก
นี่
อร่อยมากเลยลูก
แฟนต้ารสเมลอน เย็นเจี๊ยบเลยน่าทานอ่ะ น้ำ
อร่อยมากค่ะ
น้ำเกลือแร่นะคะเพิ่มพลัง
ติดคอลูก
ไอ ไม่ใช่น้ำเปล่า
น้ำเปล่าน้ำเกลือแร่นะคะ เพิ่มพลัง วินี่
น้ำเปล่า
นมสตรอเบอรี่ เมื่อกี้เราไม่เห็น
นมสตรอเบอรี่
อ๋อโยเกิร์ตเป็นโยเกิร์ตค่ะเป็นโยเกิร์ตสตรอเบอรี่นะ
ถ้าเกิดสตรอเบอรี่
ใช่ แล้วก
อยากกิน็เลย
ว้าว หน้าตามันก็คือยาคูเนาะ
ใช่มันคือยาคู
เออยาคูแพ็กเกจดูออกแดงๆยาคูนะคะแพ็คหนึ่ง อุ้ยเป็นยาคูที่มีมีรูปตุ๊กตาหิมะข้างในอ่ะ บ้านเราน่าจะมีเนาะ
นี่อันนี้ก่อน
นี่ของน้าแป้มอันนี้ของน้าแป้ม
นี่เดี๋ยวใครกินอันไหนของฉันจะมา
นี่นี่ของเฌอแตม
นะ
อันนี้ต้องต้มก่อนไม่มีที่ต้มมันต้องกินที่บ้านเราต้องกลับไปกินที่เมืองไทยเรียบร้อยแล้วค่ะเปิดถุงนะตอนนี้เฌอแตมทนไม่ไหวแล้วเฌอแตมจะทานแล้วนะเดี๋ยวแม่กับเฌอแตมไปทานก่อนนะคะแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะแล้วก็น้อง
อ่ะอ่ะ
เฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะคะวันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ตุ๊ตุ๊ตุ๊ ตุ๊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 
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บาย นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ